โอ้ยเบิ่งครับเหียซะเนาะ
เหียอีหลี
โอ้เหียอีหลีบัน โอ้
ล้นล้นล้น
ล้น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  เบิ่งครับเบิ่งครับ เท่พี่น้องเบิ่งเลย เหลืออีกถุงหนึ่งนะครับพี่น้องพี่หันมาเบิ่งพี่ เท่เลย
โอ้
โอ้จับไปน้ำนะ เท่เลยเท่เลย เบิ่งเอา <laughs> พี่น้องว่าพูดจักบาทนี่ครับ เม่นมาเม่นมา
เอานี่หยิบออกแน่นี่
ทั้งบ้านพี่น้องพูดจักบาทซ้ำเนี่ย เบิ่งเอา
ปลา
พวกเครื่องในพวกใส่เบิ่งครับ โอ้ ใส่ใส่ใส่ นี่ครับกับเครื่องในพี่ตับหวาน ตับหวาน เนื้อพูดก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องเนื้อพูดบ้านเฮา ก็สิบ่ได้เป็นก้อนใหญ่นะครับ เพราะว่าซอยปันกัน พูดนี่จักบาทเนาะแถวบ้านพี่น้องเนาะเม็ดมาบอกเด้อครับ ปันพูดแล้วครับเมื่อไหร่ครับ เนื้อพูดเนื้อพูดเนื้อเว้าได้เนี่ย เบิ่งพ่อใหญ่หม้อจัดคำใหญ่ๆตามด้วยน้ำใสๆพ่อลุง
นี่เด้อตัวนี้ ตัวนี้เด้อ นี่ นี่เด้อ
นั่นแล้วมันจังคักเอ้ย
จุบลงไปตี
มาครับมาปรุงแจ่วบานครับพี่น้องเบิ้งครับอันนี้น้ำเพียต้มสุกแล้วนะครับพี่น้องสูตรแจ่วบ่าวเชนเฮ็ดให้เบิ้งคือเก่าละครับมื้อนี้ ใส่พริกป่นลงไปครับ นี่พริกป่นลงไป อย่าเผ็ดคัก <laughs> เดี๋ยวมันสิกัดลูกโดดใส่น้ำบ่ได้ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วบ่าวเชนใส่สองช้อนแบบขุ่นๆ ข้าวคั่วตามด้วยผงนัว น้ำเพียนี่บ่าวเชนเอาใส่เกลือมาแล้วนะครับพี่น้องต้มใส่เกลือ ผงนัว ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลา นี่ได้การแล้วครับแจ่วบ่มีหยังมากมาย คนให้เข้ากันเบิ่งครับ อวดตัวได้บัน เบิ่งครับ ปาดโถ แซ่บขมแล้วเพราะว่า เพียเนี่ยมันเป็นเพียแท้ ขมแล้วขมแล้ว ดีกับนี่พี่ ใส่ผักลงไปครับ ขาดบ่ได้คือใบบักนาว นี่ครับ โอ้เบิ่งครับอวดตัวเลยครับพี่น้องมาครับมาแซ่บๆน้ำกันบัน นี่แหละครับสูตรแจ่วบ่าวเชน ประมาณนี้จักน้อยข้าวคั่วขึ้นกะอวดตัวเลยครับพี่น้อง แจ่วแล้วแล้วสูตรแจ่วบ่าวเชนโอ้ยมาถ้วยใหญ่ๆมื้อนี้มาจวดๆนำกันบัด เตรียมเปิดฝาคือเก่าแล้วครับ จักโบก <laughs> โอ้ได้เนื้อพูดเนื้องัวน้อยมากนะครับพี่น้องหอมห่วยห่วยครับ ไปปันพูดน้ำเพิ่นกะจวดมากแล้วครับเบิ่งครับตับหวานตอนใหญ่ๆฝากพี่ตอนน้องครับคำแรก โอ้แจ่ว หัวตัวขุนๆเลย เลือกเอาครับพี่น้องสิเอาตอนไหน ลองเบิ่งปลาหมึกกันนะนี่ครับปลาหมึก ได้มาจักหน่อย ซอยไปน้ำจุไปน้ำ คักหลายพี่น้องเอ้ย เนื้อพูดบ้านเฮา ทั้งบ้านพี่น้องพูดแล้วเจ้าบาทซ้ำเนี่ย <laughs> แซ่บ <coughs> ไส้อ่อน ไส้อ่อน ขม ขมอ่ำหล่ำนะครับเนี่ย ไส้อ่อน สดเอาเลย ขมอ่ำหล่ำ ขมจนหูลั่นแจ๊ะๆ มักตอนไหนครับพี่น้อง ตอนไหนเป็นตาพลอย เลือกเอา เนื้อพูดบ้านเฮา ข้อดีก็คือมันจะได้พวกดูกพวกหยังมาต้มนำครับพี่น้อง กินแล้วแล้วจังสิบอกว่าบ่าวเชนเอามาพูดจักบาทซ้ำเนี่ย <laughs> ซอยจุคาเขียงกะ กินมาแล้วได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเอามากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ จุคาเขียงนี่ก็สุดยอด เบิ่งเอาตอนใด มากันใดก็ซอยเอา เป็นลูกเต๋าก็ได้นะครับ แจ่ว สิเผ็ดๆ บานแจ่วมื้อนี้ จวดดีๆ กรอบๆ ถ้าได้ของแท้มันแซ่บโลดครับ แจ่วเพี้ยแท้ เขาเจ้าก็ต้มใส่ดีแล้ว บ่ต้องปรุงยาก มักตอนใด เนื้อพูดมันก็จะมาแบบนี้แหละครับ ตอนบ่ได้แบบเป็นก้อน คือเราไปซื้อนำร้านเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าต้องซอยแบ่งกันให้ครบทุกกองนะครับ คือได้คือกันเบิดทุกพูด ทุกกองนั่นแหละครับ ปันกัน แต่ว่าเสือฮ้องไห้บ่ได้ เพราะว่ามันหน่อยก็เฮ็ดกินให้พ่อครัวผู้เพิ่นนั่นเป็นเมืองสังหาร เฮ็ดกินกับหั่นนะครับ บ่าวเชนก็ได้กินนำเพิ่นอยู่ เอกลักษณ์คือหอม หอมอีหลีครับ หอมกลิ่นเนื้อ ตอนนี้เป็นตาแซ่บ ตอนหนึ่งเป็นตาแซ่บ เอาไปต้ม โอ้โห ปีกกองอยู่ปีครับพี่น้อง อันนี้ใส่ตันบ่เนี่ย แม่นบ่ลองเบิ่งกันนะ กึดๆดีก็อย่างเลยเนี่ย คิดว่าดอกว่า <laughs> ยำได้บ่ล่ะเตี้ย ขมอ่ำลำ แต่ว่ามันเปิดๆดีครับ คลิปสิยาวโพด โอ้ อยู่จ่องคองครับพี่น้อง บ่าวเชนกินมาแตะพุ่นแล้ว <laughs> มากินอีกครับพี่น้อง เทิงลาบเทิงจุคือกันครับ อยู่พุ่น อยู่เขียงเพิ่นนะครับ หม่องเพิ่นอันเฮ็ดพุ่นละ คักอีหลี เอาเนื้อพูดมาฝากมาต้อนพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลมื้อนี้ครับ บ้านบ่าวเชน ปันพูดกัน ซื้อ สมมุติว่าซื้องัวมาตัวหนึ่ง ราคาส่ำนั่นส่ำนี่ ก็คือเอาราคางัวตั้งเลยครับพี่น้อง เนื้อได้น้อยได้หลายก็คืออยู่กับราคางัวนะครับ ถ้าผู้ไปซื้องัวซื้อได้มาถืก จำนวนเนื้อมันก็จะได้หลายนะครับพี่น้อง ซื้องัวดี ราคาดี เนื้อจะได้หลาย คือเฮามาปันกัน บ่ได้เอามาแบบในราคาที่เฮ็ดขายนะครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นได้หลาย อันนี้พูดบ่าวเชนซื้อมานี่ก็ ปันเพิ่นมานี่ก็ 500 นะครับ ปกติเพิ่นก็เฮ็ดพูดใหญ่ 1,000 เอามาก็มาปันกันกับลุงเพิ่นนะครับ ก็เลยเอาคนละเคิ่ง คนละ 500 1,000 นี่บ่เบิด ตะนี่ก็ได้ตากหลอดบักหลายครับพี่น้อง <laughs> เอา บ้านพี่น้องได้หลายจังซี่บ่ เม้นมาบอกแหน่นะครับ คือบ้านบ่าวเชนบ่นะครับ เดี๋ยวมื้อบุญเดือนหน้า ต้นเดือนหน้าก็สิได้เฮ็ดอีกนะครับ เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ เอา สำหรับคลิปนี้แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ยกโป้ให้เลย เนื้อหอมหวานนะครับพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ ตับหวานหวานจ่วยๆ คือเก่าล่ะครับ ขาดบ่ได้คือเอ็มเปิดฝาเข้ากันคักอีหลีครับพี่น้อง วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ น้ำใสๆ กินกับซอยจุ จังซี่เลยครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ